สวัสดียามแลงครับพี่ๆผมเจิ้ง.ท่าอีเกิ้งนะครับเนาะเพิ่งหากับโพดเสร็จครับเสร็จแล้วครับนี่เสร็จแบบ โอเคครับ คงสิเหลือแต่ บ้านผมอะเนาะที่มันเหลือผมจะลองปลูกลองแต่ว่าจะเป็นข้าวโพดที่ว่าเป็นข้าวโพดต้มอะครับข้าวโพดที่เขาต้มแล้วกินได้เนาะมันข้าวโพดแบบที่ว่าเป็นแป้งมันสำปะหลังที่ประมาณครับเดี๋ยวผมจะลองเอามันจะมีแบบพันธุ์สวิตกับแบบข้าวโพดขาวเนาะลองใส่เบิ่ง มันก็น่าจะมีเกือบไร่ครับเหลือๆอยู่นะลองใส่เบิ่งครับลองปลูกเบิ่งเนาะเพื่อมันได้ พอดีครับ ไอ ผมเข้าไปอ่านเมนเนาะ เดี๋ยวผมจะลองเพลงนี่ครับเพลงที่ว่าผม นี่เป็นชื่อเพลงอย่างผมจำไม่สวนทางครับเป็นเพลงสวนทางเนาะ เมื่อนั้นผมร้องเองเห็นพี่เพิ่นว่าเพิ่นมากอยู่นะครับ แต่เมื่อนั้นมันก็แบบมีบิวอารมณ์แน่เนาะครับเนาะกับมื้อนี้มันสิต่างกันบ่ผมสิร้องเล่นร้องเบิ่งเด้อครับเนาะพี่ๆเนาะโอเคครับ เธอคงจะช้ำ และคงเสียใจมาวันนั้น เธอจึงดึงฉัน เข้าไปเพื่อแทนใคร เวลาไม่นาน เธอกับเขาเคลียร์กันเข้าใจ คนควรต้องไป ก็คือฉันเอง ไม่อยากเป็นกขคเมื่อเธอและเขาดีกันใหม่ อยู่ต่อไปเธอก็คงหนักใจ ไม่บอกก็ยังรู้เลยว่าใจจริงเธอจะเลือกใคร เจ็บปวดยังไง ฉันคงต้องยอม จะหลอกกันไปทำไมว่ารักกัน เมื่อในความเป็นจริงมันสวนทางทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่าง ยิ่งเห็นยิ่งทรมานยิ่งช้ำใจจะหลอกกันไปทำไมว่ารักกัน ก็เมื่อเธอมีคนสำคัญฉันนั้นเข้าใจ ว่าเขาเป็นใคร ฉันเป็นใคร ลืมฉันไปดีกว่า ไม่อยากเป็นกขค เมื่อเธอและเขาดีกันใหม่ อยู่ต่อไปเธอก็คงหนักใจ ไม่บอกก็ยังรู้เลย ว่าใจจริงเธอจะเลือกใคร เจ็บปวดยังไง ฉันค ต้องยอม จะหลอกกันไปทำไมว่ารักกัน เมื่อในความเป็นจริงมันสวนทางทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่าง ยิ่งเห็นยิ่งทรมานยิ่งช้ำใจจะหลอกกันไปทำไมว่ารักกัน ก็เมื่อเธอมีคนสำคัญฉันนั้นเข้าใจ ว่าเขาเป็นใคร ฉันเป็นใคร จะหลอกกันไปทำไมว่ารักกัน เมื่อในความเป็นจริงมันสวนทางทุกๆสิ่ง ก็ทุกๆอย่าง ยิ่งเห็นยิ่งทรมานยิ่งช้ำใจ จะหลอกกันไปทำไมว่ารักกัน ก็เมื่อเธอมีคนสำคัญฉันนั้นเข้าใจ ว่าเขาเป็นใคร ฉันเป็นใคร ลืมฉันไปดีกว่า โอเคนะครับพี่ๆเดี๋ยวมื้ออื่นบ่มื้ออื่นก็น่าจะเป็นตอนแรกครับ สิลองขึ้นไล่ลองตรงเนาะพี่ๆเนาะครับ เดี๋ยวผมเอาไฟมาใส่ของนี้ครับเพราะว่าผมจะมานอนนี่แหละ <coughs> ผมจะมานอนนี่เราว่าลูกชายผมไปนอนในบ้านเขาติดงูครับไปเลยนอนในบ้านเนาะผมก็ประกล้าศนอนเดียวเลยมานอนนี่กับน้องชายผมนะครับโอเคสวัสดีครับ